ต่ายชุติมาเห็นด้วยรีโพสต์เจนนี่หลังโดนโยงปมเลิกสามี ต้องบอกเลยว่าอยู่ดีๆก็โดนโยงเข้าหาอย่างจังสำหรับนางเอกสาวเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณถึงกระแสข่าวลือนางเอกสายแบ๊วแยกทางกับสามีเด็กชอบกินเวเก็บของเกลี้ยงขอคุยแค่เรื่องลูกเท่านั้นงานนี้ทำเอาเจ้าตัวออกมาโพสต์ IG Story ภาษาอังกฤษที่แปลเป็นภาษาไทยว่าฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากฟังหรือเปล่าแต่อยากให้หันกลับไปสนใจสิ่งที่คุณควรโฟกัสแล้วทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีให้กับช่วงเวลาที่เหลือของปี 2023 หลังจากนั้นเจนนี่ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่ายังอยู่บ้านเดียวกันกับสามีล่าสุดทางด้านของต่ายชุติมาก็ได้รีโพสต์ของสาวเจนนี่ผ่าน IG Story ของตัวเองพร้อมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมบอกว่าเห็นด้วยค่ะและแท็กสาวเจนนี่อีกครั้งเอ๊ะยังไงกันนะแม่เห็นด้วยจนต้องรีโพสต์